โทรหาแม่บ้านตอนแล้ว
ว่าอยู่เดี๋ยวนี้หันรถไฟไหม้แม่นบ่นี่
แม่น แม่บ้านก็ว่ารถไฟไหม้จังได๋ว่าซั่น
ใส่ไฟไหม้ยังไง
รถเก๋งคือรถมอไซค์
รถเก๋ง
ขี่ไปว่า
ไหม้มันลุกหลายบ่
ลูกหลายคือเอาดังไฟใส่แล้วข้างทางนั้นสายฟืนสายไฟมองเขามาหาสายแวกกัมมันสายพวกเดินความร้อนความหยังมาสายน้ำมันไหม้เบิด มันร้อนมันลุก
มื้อใดนี่มื้อวานบ่
มื้อวาน สายน้ำมันมันแตกซะนี่ สายน้ำมันมันแตกมันแตกตะโดนนั่นล่ะมันฉิวซื่อๆแต่ว่าฉิวไหล
อืม
แม่สตาร์ทเบิ่งแล้ว
คิ้วนี่คิ้วน้ำมันเบนซิน
ฉิวน้ำมันเบนซิน ฉิวอะไรได้ไปซองมันย่อยเนาะย่อยปอกปอก ย่อยปอกปอกเลยเอาไขควงมาขันนั่นตัวสายไฮรัดมันสุกลงอีกสุกลงมันแตกแหงขึ้นมาได้บัดนี้
อืม
สายเบิดสภาพเลยมันเบิดอายุ
โอ้มัน20 ปีแล้วเนาะ
โอ้ยรถจะเกิดปีแต่336มันถ้าพ่อพระเจ้าสามหำผมเอารถกระไดเนาะ
<laughs> โอ้
รถเกิดแต่พ่อพระเจ้าสามหำสายแต่พ่อมันผมเนาะมันยังสิมาอยู่ยังปานนี้เนาะสายแต่คนกระจาย3 เซนแล้วไหม
เออ
เออมาดิทุกรถก็แหงขึ้นก็มาเนี่ย มาบ่ย่อยแห้งขันมันมอไซค์มันก็ไปได้ขันมันมอเว้าเพื่อนรถมอไซค์เฮานั่นน่ะ
เออ
ก็เลยว่ามันสิบ่อันตรายหรอกที่ว่าไปได้
รถเก๋ง
ออกจากบ้านประมาณโลกว่าๆนี่ล่ะ ควนขึ้นทั้งหน้าควนหัว
ตกใจว่า
คือเอาดังไฟก็ว่าเป็นน้ำมันมันย่อยธรรมดาย่อยถือแท่นเคียงมันฮ้อนบ่ล่ะไปแล้วขี่ย่อยถือกัน อันพอเสียมันก็ควนกันธรรมดามันบ่แม่นควนธรรมดาซะแล้วบัดนี้
ควันไฟนี่บ่
ควนหัวข้างๆควนดำกับควนขาวบึ้มบึ้มออก
ตกใจว่าบัด
เออ จอดรถดับสวิตช์ปั๊บคันบ่ดับแห้งแห้งแห้งสิลูกแห้งเพราะว่าน้ำมันมันฉีดอยู่บ่เซา
เออ อืม
ดับสวิตช์ปั๊บ เปิดมากระโปรงขึ้นลูกบึ้มบึ้มอยู่ข้างในเอ้ยบาดนี้ว่าจังได๋แต่รอได้กันนี่แหละบอกเขาว่าไฟไหม้รถว่าบาดนี้ซั่นหรอก
เออ มาพ้อกับเจ้าของบัด
มาพ้อกับเจ้าของเมื่อวานยืนบ่เห็นจนน้ำตาย่อยมายืนไห้น้ำตาย่อย
ไห้บ่ไห้บ่
ไห้แต่ว่าไห้บ่ไห้ไห้มีเสียง
ไห้อีหลีบ่
ไห้อีหลีน้ำตาย่อยตาย่อยไหม้คักเด้อ
เสียดายรถพร้อม
เออก็เสียดายรถก็บ่เป็นหยังหรอกว่ารถก็รถเก่าแล้วว่าเก่าก็เสียดายมันเคยยุ่มกันเนาะ
เออ
ไห้เนี่ยคิดพ้อตั้งแต่กีตาร์เจ้าของซะแล้ว
อืม
เอากีตาร์ลงจากรถเอาเอฟเฟกต์เอาของสักพันลงมาขนลงมาจากดากรถให้มันไหม้รถซะบัดนี้วะ
เออ
ยังบ่ทันลุกมันลุกบอบบอบบอบอยู่
คิดว่าบ่ได้คืนแล้ว
บ่ได้คืนแล้ว
อืม
มันไหม้ลุกบึ้มบึ้มบัดนี้ก็ยืนเบิ่งอยู่ประมาณเอาเติบมาเอาขี้ดินกันนะปะ
เออ
เอาขี้ดิน เอาขี้ดินโปะใส่
บ่ก่อนสิเอาขี้ดินน่ะคือหาน้ำบ่
ไปเปิดหาน้ำบ่เห็นคันแม่น้ำน้ำเห็นนี่แม่นไหม้เบิดรถ
โอ้มันสิออกมานำน้ำเด้น้ำมัน
แม่นน้ำมันมันไปน้ำน้ำแน่กระจายกระจายฟงไปเลยเขาจะว่า เอาขี้ดินใส่มันบอดเนาะมันบ่ลุก
อืม
พอดีเขาเจ้าไถอันเบิกขี้ดินข้างทางเนี่ยเขาเจ้าไถอันฟุตบาทมันเป็นขี้ไถขึ้นโขโมขี้เมนะมันเป็นขี้ดินไส้หอบขี้ดินไส้โปะใส่มันคนผู้อยู่ไกลกันหอบไปทิ่มใส่เลยหอบทิ่มใส่ทิ่มใส่บัดนี้ใส่ได้กี่ไถไงก่อนตั้งปีหรอกมุบใส่บ่เดี๋ยวมิดจริงๆวะ
โอ้
บาดก็จะควนไฟอยู่เบิดคักไปมึงบาดนี่ว่าไปซองมึงข่อยว่าไปขี่บ่ได้อีกบ่เด้
บ่
สายเพื่อนแต่แม่มันใหม่บ่เลย
คือว่าใหม่เบิดคัก
ข่อยว่าแต่พ่อนั่นข่อยก็ว่ามันสิขี่บ่ได้
อืม
ก็ไปถอดเอาสายไฟถอดเอามาหันบางนี้ไปให้สร้างเบิดแล้วก็เอาไปเจ้าไปซื้ออะไรตัวนี้มาเด้อ
อืม
ซื้อตัวนี้มา
ซ่อมหมดจักบาทบัดนี้
ก็เบิดประมาณพันเลยล่ะ
อืม
สายไฟให้ยังหดหัวอยู่สิเนาะยังก็หดเขาสิมัน
คิดว่าขี่บ่ได้แล้วล่ะ
ข่อยว่าขี่บ่ได้
อืม
สายไฟมันไหม้เบิดเพราะว่าน้ำมันเบนซินมันมาตกถือหัวขีดมัน หัวขีดมันจะมีกาวมันจะมีกาวกับไฟบ่ล่ะบัดนี้มันเกิดไฟประกายใส่กันตัวบัดนี้
ไหม้พึบเลยเนาะ
มันก็ลุกของตัวมันสิอยู่ได้ตีนะมันไอใส่หัวมันตึงๆ
ตกใจไห้เลยแม่นบ่โทรหายายดูกบ่บัดนี้
โทรหาแม่ยายดูเอาแม่
ส่วนที่แรกส่วนข่อยมา
เออ
ส่วนมาบ่มา
ข่อยบ่มา
โตบ่เป็นห่วงนอนเพิ่นเนี่ยไม่ใช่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 
อืม
บอกสิล่ะ
บ่ ยายดูกน่ะ
นอนเพิ่นนอนคนบุกคนนอนมีแต่จม
อืม
สิไปหยังก็บ่ไปจมเฮ็ดหยังกุ๊กกุ๊กกว่าเพิ่นมาจนนอนสิมาปลุกให้หยังไปโลดหยังก็ไปจังซี่แม่
อืม อืม
ข่อยแต่อันหัวหอยหัวลงเนาะหอยหัวลงมาได้ก็เอิ้นหอยหัวลงมาได้
อืม
เอิ้นราจะใครว่าไปนำแม่
ก็เอิ้นก็ใจหาย
เออ
พอดีห่วงนอนอย่างเดียว
เอาน้ำโมให้ทันที
ฟันน้ำโม่ทางที่เลยว่าเด็กจมเจ้าบ่ไปก็ไปผู้เดียวก็ได้ว่าตัวเราก็ไปตัวบัดนี้ ว่าแต่ไปบ้านตัวก็โทรมาตัวบัดนี้
แสดงว่าห่างจากบ้านบ่หลายโล
บ่ประมาณโลนึง
อ๋อ
ออกมาถนนใหญ่พี่ถนนดำโทรหาแม่กระดูกมาหาแล้วก็ขี่รถมอไซค์มา
บัดนี้ก็โทรหายายดูกออกมาหาติบัดนี้ อืมให้ช่างมาเอาบ่บัดนี้
ไอ้สร้างมาลากไป
เจ้ามาลาก
ลากไปอูเขาเจ้า
ถ้าอยู่หมดบ่หลายเนาะ
มัน
เอา
ค่าลากเขาเจ้าเอา100ก็บ่เราขวดน้อยขวดนึง
อืม อืม มามื้อนี้เป็นหยังอีกของบัดนี้
มอเตอร์ไซค์ยางหัว ให้มาแล้วมันหัวแต่ที่แรกแล้วไปป่าน้ำสร้างอยู่บ้านสร้างมาสร้างขี่เรา
โอ
งัด้ยางที่แรกว่าถึงให้เฮ็ดเอาเองดอกตัวเฮ็ดได้บ่ละสร้างได้บางสิ่ง
ย อืม
นี่ว่าแห้งว่าไปหยัง
มากไปที่
เออ
สร้างกันเลย
สร้างมันรู้จักกันดอกสร้างเด็กๆน้อยอยู่บ้านมันนับถือโอ้ยอาจารย์หวังตอนนั้นมือกีตาร์ระดับประเทศรถพนว่า มือกีตาร์ระดับประเทศแล้วอาจารย์นั่งแล้วครับบ่ต้องเฮ็ดครับว่าซั่น
อืม
บ่ต้องเฮ็ดว่าซั่นนั่งครับว่าซั่นบ่ต้องบายว่าซั่นเดี๋ยวผมจัดการเองว่าซั่น
เอาบัดนี้ ทะเบียนรถเก๋งอะรถหยัง ทะเบียนรถหยัง
1915
1915โอ้เลขงามเลขงาม
ข่อยสิซื้ออยู่ ซื้อเบิ่งนะฮะเพิ่นนั่นให้โชคให้ลาภ
เออ เอาบัดนี้เอาปลอบขวัญปลอบขวัญ
เอาอีหยังกันเนาะแต่เส
ปลอบขวัญให้ซื่อๆนี่เนาะ
ไหวมันก็สิให้กันซื่อๆ
เออให้ซื่อๆนี่เอาไปไว้
โอ้ ยขอบคุณหลายๆสาธุให้ผู้ห่างให้ผู้ให้ขึ้นมาให้ได้ขึ้นมาจัก500
ให้ ให้รางวัล
หมื่นร้อยแสนเด้อ
สาธุสาธุให้รางวัลปลอบขวัญปลอบขวัญ
สาธุ 5,000หรือ 500กว่านี่
เติมเลขศูนย์เอาอีกตัวหนึ่ง
ที่โอ้ว่ามัน5,000บ่แม่นติ
เออเออเติมเลขศูนย์อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งปลอบขวัญปลอบขวัญเอา
โอ้ครับขอบคุณหลายๆเด้ อ ครับ ขอบคุณโอ้ยผู้พนันนั่นผู้มันซอยเหลือประสบภัยน้ำท่วมประสบภัยอุบัติเหตุ
พูด <laughs> เออ ผู้ประสบภัย
ไฟไหม้
อัคคีภัยเออเอาซอยเหลือกันไป
อัคคีภัยเนาะ มีผู้ใดสิสมทบบ่เนาะ
<laughs> เออเอา
มีผู้ใดสิซอยไฟอุทกภัยไฟไหม้บ่นี่อัคคีภัยเนาะ
เออ เอา <laughs> ซอยเหลือกันไป
ผู้ใดบ่พ่อเจ้าของบ่รู้จักว่าข่อยว่าหมู่บ้านนี่มึงระเบิดแล้วเด้อบาดนี่ว่าข่อยว่าจังซี่ล่ะ
เออ
เขาพูดเลยคืออยากแต่น้ำโลด
ฮะ
พอหยุดผู้ใดต่ำเราแบบพอ
อัน
พระเอกกู
พระเอกหูฟ้านะ
อืม ถอยส้นบ่
ถอยส้น
ข่อยเบิ่งในคลิปเล่าที่เล่าเอาอัน เล่าเอาอันข่อยเบิ่งในคลิปเล่าเนาะ
เพิ่นไปจอดไว้อัน
เพิ่นเลยเอาไป
น่ารุดแกงยัง
ข่อย
เออ
<laughs> รถไม่มีเอ้า
ว่ารถพระเอก
รถมาจอดอยู่นี่รถคือบ่มีหยังว่าแต่รถพระเอกถอยต่ำพอนะ
ถอยต่ำ
ถอย
แต่ว่าอันต่ำก็คือบ่บอกเพิ่นเนาะ
เออแต่ตำหน้าน่าสิบอกว่ารถผู้ใดหันผมถอยต่ำเด้อ
เพราะว่ารถเรามีประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้ว
แม่นรถมีประกันชั้นหนึ่ง
เราเอาไปเฮ็ดแล้ว
แม่นหนึ่งก็บ่อยากให้ต่ำในรถเฮาก็ได้เนาะธรรมดาเนาะ
ว้าย ว้าย
ถอย
แล้ววันนี้รถมันกอไก่เป็นอีหยังวันนี้รถกอ
ก่อไก่คือว่าเสียหลัก
โอ้ยให้ร่ำไปรวยเด้อต่อกันกันใส่เด้อมื้อแลงให้หมานมาไล่ให้หมานให้หลายๆเด้
ครับครับ
ว่าหลักไฟ
อ
เอากินนำกันน่ะล่ะเฮาไปนำกันกินนำกัน
น้ำกินน้ำกันกินน้ำกันใส่น้ำกันนี่ล่ะโอ
นำกัน
ว่าต่ำไผให้ว่าเสียหลักไปขามเล่น
้ยขอบคุณหลายๆ ครับ
ขามเล่นคุณดิ
เดือนหน้าจั่งเอาอีก
โอ้ยครับผม
<laughs> เดือนหน้าจั่งเอาอีก
เอา มื้อจังเอาอีกพะนะละว่า
เดือนหน้า
โอ้ข่อยว่ามันยินมื้อมามื้อจังสิเอาอีกว่าซั่นก็ได้ยินมาซั่นคือบ่ได้ยินมา
โอ้ไพ่เนี่ยไพ่อุทกภัย
อันอัคคี
อุทกภัย
อัคคีภัย
ภัยพะนะอัคคีภัย
ช่วยเหลืออัคคีภัย
อุทกภัยน้ำท่วมเนาะ
โอ้ตัวภัยโอ้ตัว
อันนี้อัคคีภัย
อัคคีภัยอัคคีภัย
อัคคีภัย
ประสบภัยเด้อบัดนี้
ฮะ
ประสบภัยเด้อบัดนี้
ประสบภัย
ประสบภัยบ่เราบ่เป็นหยังเนาะเออเราบ่เป็นหยังบ่เราบ่เกิดอุบัติเหตุเราบ่ประสบภัย
บ่ เป็นหยัง เอาต่อเอาไว้โอ้ให้เราได้มาบ่แรงให้เราได้จัก
โศกมันๆเด้อ
สาธุสาธุ
5,000 6,000บ่แรงเงินติดบัตรเราเงินหลายเด้อ
เอา
แม่นเราเงินหลาย
โศกมัน
ตั้งใจสิให้อยู่แล้ว
โอ้ครับครับ
ตั้งใจสิให้อยู่แล้ว
แม่นบ่ได้อัคคีภัยก็สิให้แม่นบ่
แม่นตั้งใจสิให้อยู่แล้ว
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
เบิ่งในคลิปแล้วว่ารถพระเอกกูต่ำมานะ
เอาขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมมื้อแลงพ้อกัน
ครับ ติดตาม ไปแรกพอกันอยู่บัตรเราสมศรีเพิ่นเดิน
อยู่บ้านเรา บ้านเราสมศรีบ่
ถอยไปยังไง
ออกจากสารคามไปเขาเอิ้นกมที่
เอา
อันนี้
อืม
แม่เป้า
16หลัก
อืม
เบิ่งในคลิปเราบอก
16 ล่ะออกจากสารคามไป 16 กิโล
แตกก็อยู่ในหันเด็ดทั้งใน้ก็แตก
โอ
บ้านเราสมศรี
ของไฟตาพวก
บ้านเราสมศรี ครับพี่น้องครับ
แตก ออก
ถ้าผลกินข้าวครับ กำลังแล้ว ผล กินข้าวกำลังแล้วนะครับผม
เออ การชนตัวอยู่ตารางหน้ากระจังมันก็เอิ้นอิหยังบ่
หน้ากระจังมัน
เออหน้ากระจังตาราง
ตกอยู่แต่ว่าหมองไฟตามันแตก
ไฟ จะกระแตกเขาครอบมันไล่มองข้างๆทั้งเรียนไล่
แต่ว่า
เออฮอดกันตารางจังเลี้ยวขวา
เดี๋ยวก็ฮอดแล้วครับพี่น้อง
ไปเลี้ยวกองมือนั่นเด้
บ่บ่ต้องเลี้ยวอันเลี้ยวป้อมมันนั่นก็ไปเลี้ยวอีกไม่ด่วนแล้วตรงไปเลยเด้อพ่อ
เฝ้าว่าไปเลี้ยวขวา มันหอดกันตลาดจังตัวเขาเลี้ยว
พี่น้องครับแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
แล้วรถเขาเอาน้ำหนา
ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม
ผมมีรถขอน้ำหนาจากคนดอก
นี่
นี่ใส่อ่ะนี่ รถไฟอ่ะนี่
เข้าไปหมดแล้ว
โอ้พุ่นเห็นดากอยู่โอ้เห็นอยู่พุ่น
ฮันเด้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 ไปนำกดเขาน่ะละ
เออไปทั้งคนเขาก็ได้เขาเจ้าเดี๋ยวจากนี่ดอกภาษาบ้านใกล้ๆบ้านเจ้าของน้องเนาะ
มื้อนี้เราต้องอาบน้ำจัก4 โมงแลง
บ่ว่าเวลาเขานี่
5 โมงเราจัดของ 6โมงก็แต่งหน้า
บัดนี้เขา แง่ข้างในไฟตาไฟหยังมันแตกหมดเลยข้างใน
6 โมงก็แต่งหน้านะครับพี่น้อง
แต่ว่ามันต่ำแห้ง
ยายดูคือใส่เสื้องามแท้
เสื้อนี่
เชียนน้องสาวเพิ่นซื้อ
ผู้ใดก็
น้องสาวเจ้า
หวานตาหวานใจ
เออแฟนคลับเพิ่นซื้อให้
ซื้อมาให้ตั้งแต่โดนๆพุ่นล่ะตัวใหญ่หลายได้ไปยับเขา
มันนี่เพิ่นยับเขาอีกเด้ซื้อมาคันว่ามันซ้ำกันก็ไม่ยีหนุ่ยนุ่งได้สี่คนพุ่นตัวนั่นเพราะว่ามันซุ่มไก่
เออ
เขาบอกว่าไปยับเขาอีกเด้อเขาว่าจังซี่
ได้ไปยับเขาอีก
อันนั้นยับเขาอีกก็ยังตัวใหญ่เจ้าว่ายัง เลือกขึ้นก็ว่ามันซุ่มไก่แล้วป้าดผู้ใดซุ่มไก่มาเจ้าว่าซั่น
อันนี้อยู่บนรถนะครับ แล้วเขาโซกันบนรถนะครับ โซกันเรื่องไฟไหม้รถอาจารย์หวังนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็เอาไปซ่อมเรียบร้อยแล้ว
เอาไปซ่อมเรียบร้อยแล้ว
ปลอดภัยดีแล้วนะครับผมเศร้าตกใจแล้ว ได้รางวัลปลอบใจแล้วเศร้าตกใจแล้ว
เศร้าตกใจแล้ว
ฮะเออฮะนี่แหละเขาบอกว่า มันอะไรก็ไม่แน่นอน
เออ
รถเท่าอยู่ดี
คันเฮาเซโลเซโลจักว่ามันใหม่จ้างข่อยก็ว่าขับไปเมื่อวานนี่
ๆบ่ละเนาะ
ข่อยก็ว่ามันสิบ่ใหม่ละบ่เป็นไรคันแต่เก่ารถมันคันน้ำมันนั่นมันซึมขึ้นรถ สายน้ำมันมันแตกคันมันมอไซค์เฮาไปมันก็ไปได้นั่นบ่ล่ะอันนี้มันแตกมันย่อยลงดูมันจังย่อยปอกไหม
มันหอนนะ
ฮ้อนสุดตัวคือ
ข้างในเครื่องมันหอนมันหอน
เออมาดิ
มันบ่คือมอไซค์เด้
เออบ่ได้แท้คันมันย่อยแล้วยาขี้ใดๆคันมันซึมมันสิว
อืม
ข่อยเจ้าจำไว้เลยรถเก๋งรถเบนซินรถโซล่ากระซังคันพี่ฮู้ว่าถือกินน้ำมันยาขี่ขี่ไปฮอดร้านให้เขาเช็คให้เลยข่อยจักว่ามองมันซึมอยู่
อืม
ข่อยเลยว่าข่อยสิไปเฮ็ดให้ร้านข่อยไปฮอดร้านมันบ่ฮอด
มันใหม่ก่อน
มันแตกแห้งบัดนี้มันย่อยแห้งมันบ่ว่ามันดันเด้เท่ากันเด้น้ำมันมันดันมันเวียนกลับมันดัน
หนึ่ง
มันดันเนี่ยมันสายไปหามันกรอบมันก็เลยแรงไปหลาย
1915พี่น้องหาโศกดี
เคยมันออกดูดู
มันออกอยู่ดิโลก
15ก็ออก
นี่ออก
เออ1551ให้ได้มันออก
แต่ว่าแต่ว่ายังบ่ได้ซื้อ
ไปซื้อ
แม่1915
1915
ให้ว่าบ่ได้ซื้อออกดู
โอ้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 
บ่ได้
ยังล่ะ
คันนี้สีเดียวขวา
อ๋อก็เลยไป
เดียวกัน
อ่ะขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับผมช่องกระจายลำเพลิน OFFICIAL นะครับผม
นี่ไม่น่ากินบ่
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เอาไปงานเจ้าภาพไปเราเงินมาแรงนี่บ่ล่ะ
ครับ
โอ้มียุนบ่เออบ่เอาดอกมาแรงนะกินมื้อน้ำเอาไม่ดูเข้าไปน้ำถังมีแล้ว
เอาพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง
ครับ
ดีมีแห้งนะครับผมอาจารย์หวังโชคดีมีชัย
ครั
ดีมีแห้งครับ
ครับมีแห้งร่ำรวยแล้วล่ะ
สวัสดี
เบิดโจกแล้วโอ้เบิดโจกเบิดเคาะเบิดเคาะเบิดโศก
ขอมาโศกแล้วเอาอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับสวัสดีครับ